ขอใจ แลกเบอร์โทร นี่ปะเนี่ย เฮ้ย stop ก่อน stop ก่อน stop ก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงขอจัดที่ก่อน <laughs> เริ่มเลยแล้วล่ะ อีกแล้ว โห อะไรโหอะไร นี่แหละนี่แหละ พี่พงษ์เมนแล้วขอตั้งแป๊บนึงขอจัดก่อนขอจัดที่ก่อนมันมันมันรกมันรกนะ เอาละ เออมาเลย พี่พงขาแดน อ่า <laughs> เฮ้ยเขินมาเพลงเนี้ย <laughs> เฮ้ยขอเต้นท่านี้เลยได้ปะ โอ้มีท่านี้เลย มันเต้นยากอะแบบนึง ขอเต้นท่อนฮุกเลยได้ปะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ว่า สู่บริการรักษา หัวใจ ไอ้เธอเต้นง่ายอยู่นะเพลงเนี้ย พอแล้วเขินว่ะเพลงนี้เต้นง่ายนะแต่เขินเขินอะ จอยสุดแรงอีกพอแล้ว เอาโหห้าร้อยคนเลยเหรอเข้ามาดูอ่ะ แป๊บนึงนะสโนว์แมนขอบคุณครับ นี่น่ารักมากเขินทำไมเต้นคนเดียว น่ารักอ่ะโอ้ย เต้นเบา เฮ้ยไม่เบานะแป๊บนึงหอบแล้วเนี่ย โอเค พี่ชาวผมครับสตีฟผมครับ มาท่านหนึ่งเล่าดี แกไม่ต้อง แพตตี้ขอบคุณครับ